เริ่มทำค่ะ
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ค่ะระหว่างนี้เราอยู่ในการจัดค่ายที่บวรสันติอโศกนวมินทร์ สี่สิบหก นะคะเป็นช่วงค่ายในวันที่ สามสิบ สิงหาจนถึงวันที่ สาม กันยายน อันนี้เป็นช่วงก่อนหน้าที่จะ เข้ามารับทานอาหารกลางวันนะคะเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าชมสถานที่ที่เรา ตั้งโต๊ะอาหารนะคะ อยู่ในตรงเวรลานน้ำตกนะคะลานน้ำตกลานทราย พื้นที่สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็มีความสดชื่นมากทีเดียวนะคะ แทบไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้เราอยู่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะใจกลางเมืองแต่เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยได้มีโอกาสเข้ามาที่นี่เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยค่ะ เวรจุดนี้นะคะเราใช้เป็น ที่ตั้งโต๊ะอาหารนะคะ เพื่อที่จะให้ชาวค่ายเนี่ยได้มีโอกาสมาตักอาหารรับทานเองโดยโซนนี้นะคะจะเป็นเอ่อเรื่องของผลไม้นะคะ ผักสดผักสดวันนี้จะเป็นส้มตำผลไม้คละรวมกันนะคะปรุงด้วยเกลือดอกเกลืออย่างเดียวนะคะมีข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีผักสดในวันนี้นะคะคราวนี้เราลองไปดูนะคะในอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ ค่ะแถบนี้นะคะก็จะเป็นข้าวกับกับข้าว ข้าวกับกับข้าววันนี้ข้าวของเราเป็นข้าวซ้อมมือนะคะ อ่าอันนี้เป็นแกงจืดฟักค่ะแกงจืดฟักเขียว แล้วก็อันนี้อะไรนะคะพี่ตาล
หัวปลีต้มหัวปลีใส่เกลือค่ะ
ต้มหัวปลีใส่เกลือ อันนี้เป็นผัดดาวดอยนะคะผัดดาวดอยถือว่าเป็นผักที่
ใช่ค่ะ
มีคุณค่ามากเลยแล้วก็หาได้ง่ายนะคะตามบ้านของพี่น้องอาจจะมีแต่พี่น้องไม่รู้จัก อันนี้เราเป็น
พาย
เป็นอะไรนะที่ผักมันขมๆอ่ะผักพายค่ะผักพายนานๆกินทีจำชื่อไม่ได้นะคะต่อด้วยผักลวกนะคะผักลวกในวันนี้เป็น
ผักพายหรือเปล่าคะ
บวบ นะคะ
กวางตุ้งค่ะ
กวางตุ้งและนั่นคือ
ผักพายเหมือนกันค่ะ
ผักพายอ๋อส่วนปลายส่วนยอดของมันนะคะแล้วโปรตีนที่ดีที่สุดของเราวันนี้นะคะจะเป็นถั่วดำ นะคะแล้วก็อันนี้เป็น
ลูกเดือยค่ะ
ลูกเดือยกับลูกไก่กับถั่วลูกไก่ผสมกันนะคะนี่คืออาหารมื้อกลางวันของพี่น้องผู้เข้าค่ายของเราค่ะอ้อ
กับลูกลูกไก่ วันนี้เรามีลำ
อาหาร อีกอย่างหนึ่งนะคะติดป้ายไว้ว่ารำปิ้งกล้วยนะคะหยิบได้คนละหนึ่งชิ้นกินเป็นยานะคะเราวิธีการทำก็คือใช้กล้วยน้ำว้าแบบสุกนะคะแล้วก็คลุกกับ รำข้าวนะคะลงไปนาบกับกระทะถือว่าจะเป็นการเพิ่มวิตามินในร่างกายโดยเฉพาะพี่น้องที่ ส่วนใหญ่เราจะกินข้าวขาวนะคะข้าวขาวเนี่ยจะมีคุณค่าอาหารน้อยวิตามินแทบจะไม่มีเลยเราก็จะใช้ตัวนี้ล่ะค่ะกินเป็นยาจะทำให้ร่างกายปรับสมดุลและมีร่างกายที่แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างในมื้ออาหารมื้อหนึ่งของพี่น้องชาวค่ายที่บวรสันติอโศกในค่ายครั้งนี้ค่ะ
ชะอำเหรอคะ
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ